ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันที่สองครับผม ก็ จะเอารถมาจอดเรียงแถวครับ <laughs> โอ้
งานนี้รถเยอะจริงๆเลยวัว โอ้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  เอ๊ะ โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห
มองไม่เห็นเจ้าร็อกกี้เลย
ล็อกกี้ไหนล็อกกี้สามไปปัดบ่
ร็อกกี้วิ่งห้อยอ่ะ
อ๋อ คันน้องใหม่
ฮะ
น้องใหม่เขาก็หลบหลบซ่อนๆงั้นแหละเขาอาย
แล้ว เราจะไปคันไง
โอ้
ที่มันลุงสาวัตรขับ
ขัดเงาไรขัดเงาลีดอ่ะ เอ๊ะดูคันนี้ไม่เห็นขัดเลย โทรบอกแต่ไอคนไม่ว่างเลยเนาะ <laughs> ไม่มีใครว่างเลยสักคนในวันวันที่มอสโทรบอกอ่ะ ไม่มีใครว่างเลย
ไม่เป็นไร
นั่นแหละ ใช่ไหม อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ๋อ
ที่ไหล
มาครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับผม ก็
ตัวรู้กันแล้ว
ไม่ผ่านนั่นเลย
ทำไมอ่ะ
ต้องไปใส่กระเช้ามา
โอ้ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว รถคันนี้กลายเป็นรถบริษัทไปเลย <laughs> เดี๋ยวไม่มีไม่มีคนขับก็จอด จัดเรียงแถวแบบสวยงามเลยครับ ปีใหม่วันนี้ พากันไปกินปีใหม่แล้วก็วันว่างมาก็ เรียงแถวครับเรียงแถว นี่สถานที่จะยกโกดังครับได้เสาเอกต้นเดียว ส่วนเจ้าน้องใหม่ร็อกกี้พนุงก็ เดี๋ยวคอยดูตอนวิ่งอ้อยครับ เจ้าสองสี่ได้กลับบ้านมาเรียบร้อยแล้ว <coughs> วิ่งดีมากครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนรถหนักจะเป็นยังไงเนาะ ยังไม่ได้เช็คเลย ได้เช็คน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ เจ้าร็อกกี้ น็อตสองตัว ยังไม่ได้ใส่
นี่
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเอารถไปเปลี่ยนยางนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะถอดยางคันนี้แหละใส่ ได้ไหม
ไหน ได้
เอายางหลังนั่นน่ะ ใส่หมด
ใส่ไหน
ใส่ นี่
อันนี้ก็เอายางเรเดียนสี่คู่ใส่นี่ปะ
ฮะ
ใส่ข้างหลังวะ
ใส่ยางใหม่แล้วนะ
นั่นแหละ
ใส่ข้างหลัง
ใส่ข้างหลัง แล้วก็ยางนี้ก็ใส่คู่หน้า
ใส่บ้างใส่คู่หน้า
ครับ แล้วก็ไอยางที่มันดีๆก็เอาไปใส่ลูก เราเลือกเนี่ยแย่มันมีมีดีอยู่คู่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาไปใส่ลูกดูผ้าพันคอดูรองคอก็เอาใส่ลูก ค่อยๆไปเอา วิ่งเกียร์วิ่งวิ่งเกียร์สี่จนถึงโรงงานนั่นแหละสี่โลอ่ะ <laughs> โอ้แจ๋วเลยครับ เรียงรถแบบเป็นขั้นบันไดเลยครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลยสวยงามครับผม ก็รถจอดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ต้องสตาร์ทให้ หม้อแบตก็เรียกว่าสตาร์ทให้แบตมันชาร์จไฟครับให้ไฟให้แบตมันเก็บไฟครับ แจ๋วเลย วันนี้เป็นวันที่สองครับผมวันที่สองของมกราปีหกเจ็ด ก็ นี่กันไป กาวกาวมาปิดครับกาวมาแปะปิด กาวมันหมดสภาพ เอาเราอยู่งี้ โอ้อย่างนี้เห็นหมดทุกคันเลย นี่ครับ เห็นหมดทุกคันเลยครับ วันนี้ก็ขับกันไปไล่กันไปครับเอารถไปเปลี่ยนยางครับ สองตัวน็อต น็อตสั้น นั่นแหละ มันหล่นแล้วน็อตมันยาวเนาะ นู่น เหลือเหลืออีกตั้งสองคันเด้นุ่น คาโต้กับซูเปอร์เกต <laughs> โกดังสามสิบเมตรนี่ ถ้ารถมาเยอะขนาดนี้นี่น้อยเลย น้อยเลย ได้เสาเอกต้นเดียวครับ ก็เลยชะงักไว้ก่อน
ครับ ไหน
นู่นลุงวุฒิมาแล้ว
มานี่มาเรียกมานี่มา
วันนี้ก็ขับตามกันไป เปลี่ยนยางสับยาง เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม กับการจอดรถ เรียงแถว
ไหว้รถ
ไหว้รถ
พวงมาลัยมันพอตัวไหน
เย้รถมันก็มีทุกคันเลยเด้พวงมาลัยนะ <laughs> อ้าวฟอร์ดใครมาอีก บายบายครับผม